ไม่มีฝอยขัดหม้อนี่
ทำอะไรคะ
ไม่มีที่ขัดนี่ เอาผักบุ้งขัด
เอาผักบุ้งล้างชามเหรอ
แต่ยุคสมัยก่อนก็ทำแบบนี้ มียาไหมตับ
เฮียเฮียเฮีย หันหน้าขึ้นมาหน่อยสิคะ โอ้ยชามหายหมดแล้ว มันเหลือเท่าเดิมไหมล่ะน่ะ
มันก็จม
จานอาจจะหาเจออยู่แต่ช้อนนะสิ
นี่มันเงาเงาอยู่ ขี่รถไปแล้วก็มารถมา
อยู่บ่ ห่วย อ๋อ สมไหมกับที่อยากจะมาเนี่ยสมไหม
สมน้ำหน้ามัน
ฮะ
สมน้ำหน้ามัน
<laughs> ล้างให้มันสะอาดนะนี่ น้ำนี่มีเป็นคลองเฮ้ย
แล้วน่าจะเอาน้ำยาล้างจานไปด้วย
เอาช้อนขึ้นมาหมดยัง ช้อนหมดแล้วใช่ไหม
นี่รองเท้ากูได้ติดแล้วจะขึ้นยังไง ดึงแน่ ตีนติดโคน ไป